สวัสดีครับก็อยู่กับ AUM SOLO กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาอยู่ในเกมบันทึกลับสามก๊กนะครับ วันนี้ก็มีกิจกรรมมาใหม่อีกแล้ว นี่เลยเดี๋ยวพาไปดูเลยครับ โอเคครับ ก็เป็นกิจกรรมเหมือนแบบทอยลูกเต๋านะ แล้วเราก็จะได้มี ได้ได้ทองแล้วก็ได้แบบหนูเงินหนูทองนะครับ เอามาแลกสัตว์นั่นก็คือนี่ร้านค้า เอามาแลกสัตว์เทพนะ สัตว์เทพก็จะใช้หนูทองในการแลกนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นให้เพื่อนๆดูว่าจะเกลือหรือเปล่ากิจกรรมนี้ อ่า แล้วก็จะมีอุปกรณ์ของสัตว์เทพด้วยนะครับ อ่า แล้วก็มีสัตว์แดงให้แลกด้วยนะ ก็มีนก มีวัว โอเคครับ แล้วก็มีไว้ มีที่อัพนะครับ ที่อัพเวล โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาซื้อ สัก สามสิบ ครั้ง เป็นทอง เก้าพัน ทองนะ โอเค ซื้อกันเลย ผมจะสุ่มแบบไหนก่อนดี อ่า ดู ดูหน่อยว่ามันจะเรทเท่าไหร่นะ อ่า โอเคครับ อืม เดี๋ยวดูเรทก่อน โอกาสได้หนูทอง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เฮ้ย ถือว่าเยอะอยู่นะ หนูเงิน อ่า หนูเงิน ทำไมโอกาสได้หนูทองมันเยอะจัง ดูผิดปะวะเนี่ย โอกาสได้หนูทองเยอะอยู่ครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หนูเงิน มันเศษวะ หนูเงิน แปดเปอร์เซ็นต์ หรอ โอเคครับ เรทก็ตามนี้เลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมมาสุ่ม สามสิบ ครั้ง สุ่มทีละสิบเลยนะ ไป เดินเดินเดินเอาแล้ว เฮ้ย เกือบได้นะ แต่ก็ยังไม่ได้ครับ เฮ้ย ได้หนูเงิน ได้หนูเงินกับหนูทองแดงมา เป่ายิงฉุบด้วย อ๋อ ได้ พอได้เป่ายิงฉุบคือเรา เหมือนเอามาเดิมพันปะ เอ้า ถ้าชนะปุ๊บ หืม เราก็ได้เงินนะครับผม ชนะได้ สามร้อย ทองนะ เสมอได้ สองร้อย แพ้ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ทอง โอเคครับ เดี๋ยวมาสุ่มกันทีละครั้งดีกว่า อืม สุ่มแต่ห้าครั้ง โอ้โห ไม่ตก ไม่ตกหนูเงินนะ เฮ้ย ไม่ตกหนูทอง เอา เดินต่อ ได้ทองวะเนี่ย ปึ๊บ อื้อหือ เดินต่อทีละครั้งดีกว่า ลุ้นดี โห ไม่ตก ไม่ตกหนูทอง ตกยากนะ เหมือนจะยากอยู่เหมือนกันครับ เอาตกอะไรเอ่ย คือนี่อะไรเอ่ย ตอบปัญหาสามก๊ก เหมือนมีกิจกรรมให้ตอบด้วยนะ เดี๋ยวค่อยตอบแล้วกัน โอเคครับ สุ่มทีละสิบไปเลย โห กลับมาตกที่เดิมนะ แม้เรียบร้อย เกลืออีกแน่นอนครับ กิจกรรมนี้ นี่ไงตกที่เดิม โอเค ได้ทองมาหกสิบหกนะ นอกนั้นก็ หนูเงินกับหนูทองแดงเต็มไปหมดเลย โอเค ถ้าเกิดตกอะไรเอ่ย มันก็จะมีกิจกรรมมาให้ด้วยนะ นี่ เฮ้ย คำสาบานในส่วนท้อจัดที่บ้านของใคร เอาแล้ว จัดที่บ้านของใครอ่ะ เล่าปีดิ เรียบร้อยผิด <laughs> โอ้ ยากอยู่เนี่ย ถ้าใครไม่รู้ก็คงตอบไม่ได้ อืม ทำไม น่าจะเป็นที่กวนอูหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูเลยว่า อ่า ผมก็ได้ หนู หนูเงินกับหนูทองแดง มาประมาณสามสิบกว่าๆนะ เอามาแลกซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย อ่า นี่ถ้าเราได้หนูเงิน หนูเงินหนึ่งร้อยนะ จะมาแลก หนูทองได้หนึ่ง หนึ่งตัวนะครับ แล้วเอาหนูทองมาแลก มาแลกสัตว์ทองได้นะครับผม อ่า กิจกรรมนี้ยังดีนะ ยังเอาของแบบ ของ ของเงินเหมือนมาแลกของทองได้ ถือว่าดีเลยครับ แต่ว่าต้องเป็นหนูทองร้อยตัวนะ ถึงจะมาแลกหนู เอ้ย ต้องเป็นหนูเงินร้อยตัวนะ ถึงจะมาแลกหนูทองได้หนึ่งตัว โอเค ผมก็มาแลกนกดีกว่า แลกนกอีก แลกไปหนึ่งตัวไปเลย เอ้า ไม่ได้ อ๋อ มีอยู่แล้วแลก ถ้า ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีนกอยู่แล้วนะครับ เราจะแลกไม่ได้ แต่ถ้าเรา ยังไม่มีก็แลกเป็นเศษได้นะครับ อืม อ๋อ เศษผมยังไม่ครบ เศษผมมีสามสิบหก โอเค งั้นก็ เอาแลกแค่ยี่สิบแล้วกัน โอเคก็จะได้มา เอาไปอัพนกก่อน ก็ทำนกกันให้เต็มก่อนนะครับ ดีที่สุด นกก็ตีแรงอยู่เหมือนกันนะ เอาขึ้นสองดาวแล้ว โหยบวก บวกเป็นล้านเลยนะ นกสองดาว โอเคครับ ก็ถ้าใครยังไม่มีสัตว์เลี้ยงหรือแบบสัตว์เทพอะไรนะครับ กิจกรรมนี้ควรหามากๆเลยนะครับ ควรหามาสุ่มให้ได้เยอะๆเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะคุ้มอยู่นะ แต่ แต่ถ้ามันเกลือก็ไม่เป็นไรนะ ยังเอาไปแลกได้นะครับผม อ่า นี่แล้วก็มันจะมีแพ็กเกจนะครับ ให้เติมเหมือนเคยครับ เติมลูกเต๋าเอาไปโยนกันได้นะครับ โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ บาย ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ